สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บรูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบครับติด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทักทายเข้าสู่สุภาษิตชีวิตงามนะครับคำคมดีๆสุภาษิตดีๆคติธรรมดีๆนะครับบางครั้งบางทีนั้นนำมาปรับใช้ในชีวิตตัวเราเองนะครับก็มีความสุขขึ้นมาได้ครับวันนี้อยู่กับผมอธิชาญคูหาลุงรองครับและอาจารย์เสรีวงศ์มนทาครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่นี่นี่ข้ามเดือนข้ามปีมาสักเดือนเดือนกว่าๆแล้วเนี่ย
ปีใหม่ต้องทำชีวิตให้งามอ่า
ให้งามเออครับ
เขามีคำสอน
ครับ
ในวิชาการจัดการบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าอยากจะมีชีวิตที่งดงามประสบความสำเร็จทั้งในแง่การงานและชีวิตส่วนตัวเนี่ย
อืม ครับ
เราจะต้องมีคำขวัญประจำใจติดไว้นะครับที่โต๊ะทำงานที่ห้องนอนที่นู่นที่นี่
อืม มันได้มีพลังใช่ไหมฮะ
ซึ่งอันนี้นะอาจ
ครับ
พี่มีมาก่อนจะได้เรียนวิชานี้นะ
อ๋อ
โอ้ในบ้านพี่เนี่ยถ้าอาร์ตไปดูเนี่ยจะมีเยอะมากเลย
<laughs> เขียนไปเยอะเลย
คือเวลาที่พี่ไปต่างประเทศนะพี่ก็จะชอบไปซื้อพวกโปสการ์ดพวกอะไรต่างๆที่มีคำพูดดีๆเนี่ยแล้วเอามาใส่กรอบติดไว้เต็มบ้านเลย
ครับ อื
นะฮะ
ม
เพราะตรงนั้นเนี่ยพอเราอ่านมันก็จะเตือนใจเราในเรื่องนั้นเรื่องนี้
มันช่วยทำให้ฮึบ ครับ
บางอย่างก็เรื่องงานบางอย่างก็เรื่องชีวิตส่วนตัว
ครับ
บางอย่างก็เรื่องเพื่อนบางอย่างก็เรื่องความฝันเรื่องความทะเยอทะยานต่างๆนานา พี่คิดว่าคนเรานะ ถ้าเราเนี่ยไม่มีสิ่งที่ฝรั่งเรียกมอตโต้นะคะ
ครับ
ถ้าเราไม่มีมอตโต้หรือสิ่งที่เราใช้ในการยึดถือในการทำงานเลย ชีวิตเราจะเรื่อยๆมาเรียงๆนะแต่จ
อืม <laughs>
ริงๆคนเรามันควรจะมีอะไรที่เป็นมอตโต้อย่างของพี่เนี่ยถ้าเกิดเด็กที่ทำงานกับพี่จะรู้เลยพี่พูดอยู่เสมอว่า
ครับ
ชีวิตที่มีความสุขคือกำไรชีวิตที่มีความทุกข์คือขาดทุน
อืมให้ให้ชีวิตมีสุขอยู่ตลอด
ดังนั้นพี่จะไม่ยอมใช้ชีวิตที่ขาดทุนเด็ดขาดพี่จึงเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพี่จะไม่เก็บสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่เป็นความกังวลหม่นไหม้ต่างๆนั้นเข้ามาทำลายความสุขของชีวิต
อา เอา เออไม่เก็บเข้ามาเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวชีวิตขาดทุน
พี่ต้องการกินข้าวอร่อยพี่ต้องการดูหนังสนุกพี่ต้องการที่จะฟังเพลงแล้วเพราะ
ครับ
เพราะว่าคนที่มีความทุกข์อาจกินข้าวก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่หลับดูทีวีก็ไม่สนุก
อืม ครับ อืมมันไม่มีความสุขไง
ฟังเพลงอะไรก็ไม่เพราะนั่นแหละคือชีวิตที่ขาดทุน
ครับ อ๋อขาดทุนไปนะ
นะครับนั้นอยากจะเตือนคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าใคร
ครับ
ยังหามอตโต้ในชีวิตไม่ได้สักข้อหนึ่งเลยเนี่ยหาซะหน่อยนะคะ
เออ
และยิ่งถ้ามีหลายข้อแล้วก็เป็นมิติต่างๆนี่มิติการทำงานนี่มิติความฝันนี่มิติความทะเยอทะยานนี่มิติการใช้เงินนี่มิติความก้าวหน้านี่มิติคู่ครองหาหลายๆมิติมาแปะติดเอาไว้ตาม
เออ
ห้องนอนตามที่ทำงานอะไรต่างๆนานาแล้วอ่านเตือนใจตัวเองทุกๆวันค่ะ
ครับ อา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกนะครับ ดูรายการเราเนี่ยแหละ
<coughs> รายการเรามีให้เยอะค่ะ
นะ <chuckles> เดี๋ยวมาฝากเลยไอ้ที่ ที่ขึ้นเรื่องบอกว่าเนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ย เดือน สอง เดือน หรือปีหนึ่ง ปีหน้า ปีนู้นเนี่ย คนบางคนเนี่ยเขามีความทุกข์มาก มีความทุกข์ความเจ็บปวด ทั้ง ๆ ที่มันจบไปแล้วนะ แต่เขาพยายามคิดว่าไอ้ความทุกข์ความเจ็บปวดที่มันเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยคือคำสาป แต่เราอยากให้เห็นว่ามันเป็นคำสอนนะ ยังไงครับ
มีหนังเรื่องหนึ่งถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดชื่อ Up in the Air เนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนคนหนึ่ง
ครับ
เขารับจ้างเป็นผู้บรรยายเพื่อให้กำลังใจกับคนที่เป็นทุกข์
อืม
ในเนื้อเรื่องนั้นนี่วิธีการสอนของเขาคือเขาจะเดินเข้าห้องเรียนที่เขาจะไปบรรยายเนี่ยด้วยเป้อันหนึ่ง
อืม
ในเป้นั้นก็จะใส่ของต่างๆไว้เยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วเขาก็เอาเป้นั้นให้คนที่ฟังอ่ะคนที่มานั่งฟังเขาอ่ะแบกดูแล้วถามว่าหนักไหม
อืม อ๋อ
ซึ่งแน่นอนมันก็หนัก
มันหนัก
เสร็จแล้วเขาก็เอาของในเป้ออกทีละชิ้นสองชิ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ให้คนเนี่ยแบกเบาลงไหมเบาลงไหม
อืม
เบาลงไหมจนในที่สุดเมื่อเอาอะไรออกหมดแล้วเนี่ยเป้ใบนั้นก็เบาหวิวเลยนะคะเขาก็เลยบอกว่านี่แหละสิ่งที่เราเนี่ยเอาปัญหามาแบกมาหามไว้ก็เหมือนของในเป้นี่แหละมันก็ทำให้หนัก
อ๋อ อา หนัก
แต่เมื่อเราเอา
ใช่ครับ ออก
วางออกซะ
ครับ
นะไม่เอาไว้ในเป้ต่อไปมันก็เบาก็เหมือนการที่เราเอาความทุกข์ต่างๆความหดหู่ต่างๆออกจากชีวิตเราอ่ะมันก็ทำให้เรานั้นชีวิตไม่หนัก
อืม เออ ก็เบา ใช่ไหมครับเออ
ใช่
บางคนเนี่ยชอบคิดเนาะ แบบอดีตที่ผ่านมาแล้วเหมือน เหมือนที่เคยคุยกับพี่อีทนะครับ บอกว่ามี พี่เคยเจอคนคนหนึ่งก็เล่าแต่เรื่องอะไรที่มันเป็นความทุกข์อะ
เขาจะเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับอดีตที่เป็นความทุกข์ซึ่งมันไม่ดีนะครับไปดูนะคะหนังเรื่องนี้ใน
เลิกคบเลย <laughs> ครับ เออ
Netflix น่าจะมีครับ
นะ น่าจะเข้าใจกันนะครับ มาอีกเรื่องนึงครับ บอกว่าก้าวแรกของการใช้ชีวิตอย่างผู้ตื่น คือการหยุดยุ่งวุ่นวายเรื่องคนอื่น แล้วหันกลับมาวิเคราะห์หัวใจตัวเอง
จริงๆในจิตวิทยาเขาก็บอกเลยคนเราอยากจะก้าวหน้าเนี่ยเราต้องมีความสามารถด้าน
ครับ
self analysis คือการวิเคราะห์ตัวเอง
อืม ครับ ดูตัวเองให้เป็น
นะ เราจะได้รู้ว่าจุดแข็งที่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตหรือการทำมาหากินคืออะไร
อืมครับ
และอะไรที่เป็นจุดอ่อนของเราที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขนะคะถ้าเราเป็นคนที่วิเคราะห์ตัวเองได้เราจะรู้เลยว่าจุดแข็งของเราที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตคืออะไร
อืม
อย่างเช่น ถ้ามีคนมาถามพี่ว่าทำไมไม่เล่นการเมือง
ครับ
พี่ก็วิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าพี่เล่นไม่ได้
อา อืม ไม่เหมาะ เงี้ยเหรอเออ
ไม่ได้ คือถ้าสมมุติว่าพรรคต้องการแบบนี้แต่พี่ไม่เชื่อ
เออ ไม่ มันก็ไม่ได้ไงนะ
พี่คงลาออกอ่ะ
มันเป็นอาชีพ ล ใช่ไหมครับ อย่างงั้นน่ะต้องทำตามไง
อ่าเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่เรา
อืม
นะ หรือเวลาพี่ยกมือไหว้ใคร
ครับ
พี่ก็ไหว้ด้วยความเคารพนับถืออย่างแท้จริง แต่การไหว้คนที่เราไม่ได้คิดจะเคารพนับถืออย่างที่เขาทำกันเนี่ย
มันก็
พี่ทำไม่ได้หรอกนะ
<chuckles>
จริงๆยันพี่เป็นนักการเมืองไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม วิเคราะห์ตัวเองให้เจอ
นะ เมื่อเราต้องวิเคราะห์ตัวเราว่าเรานั้นเหมาะที่จะทำงานอะไรถ้าเราทำแล้วนี่คือจุดเด่นจุดดีของเราที่จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าแต่อะไรที่มันเป็นจุดอ่อนอย่าไปพยายามมัน
ครับ ครับ อืม ไปฝืน
อย่าไปพยายาม
เออ
เพราะว่ามันจะเสียเวลากับการที่เรานั้นไปพยายามในสิ่งที่เราไม่เก่ง
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารนะ
ครับ
อย่าจ้างคนที่เก่งเรื่องเดียวกับเรา แต่จงจ้างคนที่เก่งในเรื่องที่เราไม่เก่ง
เอามาเสริมกัน
แล้วความไม่เก่งของเราจะไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะมันจะมีคนอื่นมาทำแทน
เอออันนี้ที่ชัดเจนนะครับ
เห็นไหม นี่คือหลักการวิเคราะห์ตัวเองค่ะ
ครับ อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงสังคมนะครับ เพราะว่าอย่าง อย่างในโลก Social เนี่ยเยอะเลยนะ วิเคราะห์คนนู้น วิเคราะห์คนนี้ วิเคราะห์คนนั้นเนี่ย นี่ทำไมไม่ทำแบบนี้ไม่เป็นแบบนั้น
ถ้ามาอยู่ต่อหน้าพี่พี่ถามแล้วมึงก่อนแล้ว
<chuckles> นะ
<laughs> เคยรู้จักตัวเองบ้างไหมล่ะ
<chuckles> ครับไม่เคย
ใช่ไหม
อืม อะ มาต่อกันอีกนะ บอกว่าความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นนั้นคิดเกี่ยวกับคุณ
ก็แปลว่าเราไปเอาคำพูดของคนอื่นที่พูดเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยมาแบกมาหาม
มา อืม
คือคนที่เขาพูดเกี่ยวกับเรานั้น มีทั้งคนไม่หวังดี
ครับ
มีทั้งคนอิจฉาริษยา
อา
มีทั้งคนไม่รู้จริง มีทั้งคนที่ไม่เคยให้อะไรเราไม่มีประโยชน์อะไรกับเรา
อืม ครับ
แล้วฟังทำไม
เออ ฟังทำไมให้ทุกข์นะ
เออไม่ต้องไปฟัง
<chuckles> อา เดี๋ยวกลับ
เขาอิจฉาเราเขาไม่หวังดีกับเราเขาไม่รู้จักเราจริง เออเราไปทำตามที่เขาบอกเขาก็ไม่ได้มาให้อะไรเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองและถ้าจะแคร์คำพูดของคน
ครับ
จงแคร์คำพูดของคนที่รักและหวังดีกับเราเท่านั้น
อาเท่านั้นนะครับ อา เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาต่อกันครับ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined. นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบครับติด
กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะครับ ต่อกันเลยครับ มันมีมันมีอยู่คำหนึ่งอาจจะดูกำกวมนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวให้พี่อีทเนี่ยช่วยขยายความหน่อย บอกว่าต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดี ที่ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าอะไรไม่ควรทำ
อ่ะ อันนี้พี่ก็เคยสอนคนไว้อย่างนี้
ครับ
การที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินอยู่ข้างหน้าเรา
อืม
แล้วเขาตกหลุมไปเนี่ย
ครับ
ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย
อ๋อ
อย่างน้อยที่สุดเขาก็ทำให้เรารู้ว่าเดินไปข้างหน้าจะตกหลุมอย่าไปเดินตาม
มีหลุม อืม
เข้าใจยังครับ
เออเข้าใจแล้วครับ
คือเราไม่ใช่ว่าเราจะได้บทเรียนชีวิตเนี่ยจากคนเก่งคนดีเสมอไป
ครับ
เราได้บทเรียนชีวิตทั้งคนเก่งคนดีคนโง่คนชั่ว
อืม มันได้หมด
มันได้หมด คนเก่งกับคนดีเราได้บทเรียนที่ว่าสิ่งเหล่านี้ควรทำตาม
อืม
แต่คนโง่คนชั่วเราก็ได้บทเรียนว่าสิ่งเหล่านี้จงหลีกเลี่ยงและอย่าทำ
ไม่ควร อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีบทเรียนทั้งสิ้น คือเวลาที่เราอ่านหนังสือเราดูหนังเราดูละคร และมีคนบางคนบอกว่ามันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยมันไม่เห็นดีงามถ้าคุณจะมองหาแต่สิ่งดีที่คุณจะเลียนแบบแน่นอนล่ะหนังสือบางเล่มไม่น่าอ่านเลย
อืม อืมมันไม่น่าอ่านครับ
ละครบางเรื่องไม่น่าดูเลย
ครับ
หนังบางเรื่องก็ไม่น่าจะดูเลย แต่คุณต้องมองดูว่าในความไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยมันมีบทเรียนอะไรที่สอนคุณว่าจงหลีกเลี่ยง
เออ ครับ
คือเราไม่ได้ดูหนังดูละครหรืออ่านหนังสือเพื่อที่จะหาคำแนะนำที่จะเลียนแบบไปทุกครั้ง
ครับ
นะเหมือนอย่างเช่นเรื่องยาเสพติดเนี่ยพี่ก็เคยพูดกับเด็กวัยรุ่นที่เขาเถียงพี่นะพี่บอกยาเสพติดก็รู้อยู่มันไม่ดีเนี่ย
<chuckles> เราไปเสพทำไม
นะแล้วจะไปลองมันทำไม
ครับ
เด็กบอกว่าไงไหม
ว่า
อาจารย์สมัยนี้นะไม่ลองไม่รู้อาจารย์ก่อนจะรู้มันไม่ดีก็ต้องลองหน่อยสิ
เราต้องลองก่อน
พี่ก็บอกบางเรื่องก็ไม่ต้องลองนะ
อืม <chuckles>
รายการโทรทัศน์รายการวิทยุข่าวหนังสือพิมพ์บทความนิตยสารมีให้เราเห็นเยอะแยะมากมายก่ายกองว่ายาเสพติดมันไม่ดี
อืม
แล้วจะต้องไปลองมันทำไมล่ะ
ทำไมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเมื่อเราได้พบได้เห็นไม่ได้เบว่ามันไม่เป็นประโยชน์มันเป็นบทเรียนให้กับเรารู้ว่าจงอย่าทำ
อืม อา จงอย่าทำนะครับ อันนี้ได้ดีมากเลยนะครับ บอกว่า ไม่ว่าจะทุกข์หนักหนาสาหัสสักแค่ไหน ทางออกก็ไม่เคยอยู่ไกลไปกว่าใจของตัวเอง
ใช่เพราะคนเรานั้นเนี่ยทุกข์สุขอยู่ที่ใจถ้าเราเก็บเอาปัญหามาเป็นความกังวลหม่นไหม
ครับ
เราย่อมทุกข์
อืม
แต่ถ้าเรานั้นแก้ปัญหาเท่าที่เราแก้ได้แต่พอเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าเราได้พยายามสุดกำลังแล้วแล้วมันแก้ไม่ได้จะไปกังวลกับมันทำไม
ครับ อืม ปล่อยวางอืม อืม
เรานั้นไปทำในสิ่งที่เราทำได้ไม่ดีกว่าหรือ
อืม เอาเวลาที่กังวลเนี่ยไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่เหมือนเวลาสอบอะพี่บอกเด็กเสมอเลยนะข้อไหนง่ายทำก่อนนะ
เออ <chuckles> อย่าไปมัวไปเสียเวลา
อย่าไปทำข้อยากก่อน
ครับ อืม
ทำข้อยากก่อนเสียเวลากับข้อยากจนเวลาจะหมดแล้วปรากฏไอ้ข้อง่ายที่ทำได้ไม่ได้ทำเลยมันก็ไม่ได้สักคะแนน
อืมเวลาหมด <chuckles> คะแนนหมด <chuckles>
งั้นข้อไหนง่ายทำไปก่อนข้อไหนง่ายทำไปก่อนและไอ้ข้อยากนั้นทำทีหลังแล้วก็ถึงเวลาหมดเวลาทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะข้อนั้นยาก
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันกับปัญหาปัญหาไหนแก้ได้ก็แก้ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ก็ต้องปลงแล้วอย่าเก็บเอามาคิดว่าทำไมเราถึงแก้มันไม่ได้
อืม
อย่าเป็นมนุษย์ perfect
อ๋อครับ
อย่าเป็นมนุษย์ perfect
เออ ชอบคำนี้นะครับ
คนเป็นมนุษย์ perfect ชีวิตจะไม่มีความสุข
อืมคือต้องไอ้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะ
เพราะเราไม่มีทางเป็นมนุษย์ perfect ได้
อืม ทุกคนต้องมีผิดพลาด
เราทำงานสิบชิ้นเราอาจจะสำเร็จเพียงแค่เจ็ดชิ้นไม่สำเร็จสามชิ้นในเจ็ดชิ้นที่สำเร็จบางอย่างก็
ครับ
A บางอย่างก็ B บางอย่างก็ C แต่มันก็ยังสำเร็จ
ครับ
คิดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเรามีสิบชิ้นต้องทำแล้วเราทำได้เจ็ดทำไม่ได้สามแล้วเรามานั่งกังวลหม่นไม่เสียใจกับสามที่เราทำไม่ได้แล้วไม่ดีใจภูมิใจกับเจ็ดชิ้นบ้างเลยเหรอ
อืม อืมครับ
หรือเจ็ดชิ้นเราได้ C เราได้ B เราไม่ได้ A เราก็มานั่งเสียใจกับการได้ B ได้ C และอันที่ได้ A ไม่ภูมิใจบ้างเหรอ
เออ มันก็ยังมีอะไรดีๆ
เพราะฉะนั้นคนเรามันรู้อยู่ที่มันอยู่ที่ว่าเราเก็บอะไรมาคิด
ครับ อืม
อะไรที่เราเก็บมาคิดแล้วทำให้มีความสุขมีความสบายใจก็คิดมันเยอะๆ
อา <chuckles>
แต่อะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์นั้นเนี่ยได้บทเรียนจากมันแล้วก็จบแค่นั้นเอง
จบนะ อา
ได้บทเรียนแล้วว่าสิ่งที่ทำไปมันผิดพลาดยังไงมีบทเรียนที่เราจะไม่ทำซ้ำยังไงเราจะแก้ไขในครั้งต่อไปอย่างไร
อื
พอแล้วแต่อย่าไปนั่งเสียอกเสียใจกับสิ่งนี้ไม่ไม่ดีไม่งามมันไม่ใช่
ม ครับ
นะ
เออ เราท่องจำกันเอาไว้เลยนะ บอกว่าสุขเนี่ยคือกำไรชีวิต ทุกข์เนี่ยคือขาดทุน เออเอาแบบนี้
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปเก็บเอาความทุกข์มาอยู่ในใจ
ครับ
แบกหามเอาไว้
ใช่ครับ อา แล้วก็บอกว่า บางทีเนี่ยคนเราเนี่ยเกลียดเขาเนี่ยมันทุกข์ แต่ถ้าเมตตาเขาเนี่ยมันจะสุขยังไงครับ
ใช่ เพราะว่าเวลาเราเมตตาเขาเนี่ยเราอยากจะนั่งคุยกับเขาเราอยากช่วยเหลือเขาเราไม่มีความรู้สึกว่าเรารังเกียจเขา
อื ม เออ เออ มันก็เลยมีความสุข
แต่ถ้าเกิดว่าเราเกลียดคน
เออ มันเกลียดจริง ๆอะ
จะแกล้งยังไง
<chuckles>
จะทำยังไงให้สวย
ครับ
เออจะแก้แค้นยังไงวันนั้นทำให้เสียใจแล้วจะมีโอกาสทำให้เสียใจบ้างไหมเนี่ยโหทำไมเก่งจังว่าหาที่ที่จะแกล้งไม่ได้เลยทำไมมึงโชคดีจังเลยเจ้านายรักมากจะไปฟ้องเจ้านายเหรอ
เครียด ๆ
ตัวเองจะโดนนะ
อืมมันโอ้โฮ
ทุกข์ไหมนะ
ทุกข์มาก มันเครียดนะ
ดูหนังดูละครได้เลยนะคะ
มันคิด ครับ
ไอ้ตัวละครที่มีความแค้น แล้วคิดจะแก้แค้น จะเป็นตัวละครที่ไม่มีความสุขเลยอาร์ต
มีความสุข เออทั้งชีวิตเลยนะ
โอ้ยมันจะนั่งคิดวิธีการที่จะต้องใช้เล่ห์เพทุบายในการจะทำลายคนอื่นแล้วมันจะเป็นสุขได้ยังไงล่ะอาร์ตเอ้ย
เออ ครับ อื ม
เพราะฉะนั้น
เหนื่อย
เราจงเมตตาคนรักคนอยากอยู่ใกล้กับคนแต่คนไหนถ้าเราเกลียด
อืม เออมันเกลียดจริง ๆ อะ มัน
ไปให้พ้นพ้นเขา
<chuckles> คือก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อย่าไปยุ่ง
เออ
ให้เขาเป็นอากาศธาตุ
ครับ เออ
นะให้เขาเป็นอากาศธาตุ อย่าไปเอาสิ่งที่เขาทำอย่าไปสิ่งที่เขาพูด มาคิดมาใคร่มาครวญจนกระทั่งเรารู้สึกเสียใจ
ครับ
เรารู้สึกหดหู่หม่นไหม
อืม
แล้วรู้สึกเขาชนะเรา
ครับ เนาะ มัน มันมันจะ
การที่เขาทำอะไรให้เราเสียใจได้เราจะรู้สึกเขาชนะเรา
เขาชนะเรา
แต่พอเราจะทำกลับไปให้เขาเสียใจบ้างปรากฏมันไม่เคยเสียใจอะไรกับการกระทำเราเลย
เราแพ้เขาอีก
เราก็เป็นทุกข์แก้แค้นไม่ได้แก้แค้นไม่ได้
<chuckles>
ทำไมเป็นทุกข์ทำไมไม่ทุกข์บ้างวะ
อื้อฮือ เนาะ
ช่างเขาเถอะ
ช่างเขาเถอะเออ
ช่างเขาเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้
เขาจะได้ดีก็ตัวเขา
ครับ
เขาจะไม่ได้ดีก็ตัวเขา
อืม
ส่วนเราจะดีหรือไม่ดีก็ตัวเรา
ก็ตัวเรา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูตัวเราให้ดีให้มีความสุขให้มีความดีนะ
อา นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะอืม
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
วาโก้บลูม
มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
วาโก้บลูม
มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบครับติด
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับได้รับความรู้มากมายนะครับจากเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดดีๆเนี่ยที่
อย่าแบกอย่าหาม
อย่าแบกอย่าหาม
ชัดเจนที่สุดอย่าแบกอย่าหามนะ
ครับ
คืออย่าไป ที่เราใช้ว่าปล่อยวางซะบ้าง
อืมบางบางคนไม่เข้าใจ
เมื่อเราวางมันก็เบาเมื่อเราแบกมันก็หนัก
อืม มันก็หนัก
เพราะฉะนั้นจะแบกให้หนักทำไม
อืม ครับ
บางเรื่องบางราวก็วางมันไปเถอะนะอย่าให้มันมาทำให้เราหดหู่กินข้าวไม่อร่อยนอนไม่หลับดูหนังไม่สนุก
อืม ครับ
ครับ
แค่นั้นเองนะครับก็เปรียบกับเหมือนกับว่าชีวิตของเราเนี่ยแหละครับบางทีบางครั้งนะครับแบกอะไรไว้เยอะให้เป็นสัมภาระใส่กระเป๋าไปใส่กระเป๋าไปหรือว่าถือของเยอะๆเนี่ยมันหนักวางลงบ้างครับสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็วางลงแต่ถ้าเกิดว่าในจิตใจของเราเองเรื่องไหนไม่จำเป็นปล่อยวางไปและชีวิตเราจะมีความสุขมากๆนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและอาจารย์เสรีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ